ทุกคนเคยสังเกตไหมล่ะครับว่าในระยะหลังๆนะครับเราจะรู้สึกได้เลยครับว่าอุณหภูมิของสภาพอากาศบ้านเราเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น แต่เราเนี่ยก็ยังคงละเลยไป โดยลืมไปหรือเปล่าครับว่าสิ่งเหล่านี้แท้ที่จริงแล้วเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของเรานะครับกว่าเราจะรู้ตัวแล้วก็แก้ไขก็สายเกินไป จนนำไปสู่การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ หรือที่เรียกกันว่า loss of biodiversity นั่นเองครับ และในปีนี้ครับกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับองค์การยูนิเซฟประเทศไทยครับได้มีการจัดทำคู่มือกิจกรรมสิ่งแวดล้อมศึกษา การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และความหลากหลายทางชีวภาพ Active Learning on Biodiversity and Climate Change เล่มนี้ขึ้นมาครับเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจถึงผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และก็ความหลากหลายทางชีวภาพในท้องถิ่น ยังอยากจะให้ทุกคนนี่นะครับได้พบกับแนวทางในการตั้งรับแล้วก็ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเองครับโดยเฉพาะคุณครูครับสามารถนำเอาคู่มือเล่มนี้นะครับไปเป็นองค์ความรู้ไปเป็นแนวทางในการบูรณาการครับในการจัดกิจกรรม หรือจะเป็นจัดในกระบวนการเรียนรู้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และก็ความหลากหลายทางชีวภาพให้กับน้องๆเยาวชนได้อย่างเหมาะสม อยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดตัวคู่มือกิจกรรมสิ่งแวดล้อมศึกษาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และความหลากหลายทางชีวภาพ Active Learning on Biodiversity and Climate Change ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะเกิดขึ้นครับในวันอังคารที่ 27 สิงหาคมนี้ครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป มาเจอกันได้นะครับที่อาคารกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมครับแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่เดินทางมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับกิจกรรมของเราไม่ได้ทำยังไงดีนะ ไม่ยากเลยครับ ติดตามภาพบรรยากาศของงานทั้งหมดได้นะครับที่ Facebook ของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม แล้วเจอกันนะครับทุกคนครับ